หาหน่อไม้ หาหน่อไม้เมือแกงก่อน สบายดี หาหน่อไม้
มาไฮ่มานาเนาะ
โดย หาหน่อไม้ก่อน
ไป หาหน่อไม้นำกันพี่น้องเอ้ย
แกงกลางเว็นได้เนาะ
โดย
อ่ะ เฮ็ดไม้นี่
เอาเมือใส่แกงใส่เห็ดกระตุน ได้ มันบ่มี ข่อยหาแล้ว บ่ เสียมข่อยอยู่นาพุ้น ข่อยไปเอาอยู่นาข่อยพุ้นแหละ โดย เป็นสาว โดย มาหาหน่อไม้ก่อน อยู่เฮือนก็เลยบ่มีแนวกินนะ ก็เลยมาหาหน่อไม้
แม่น อยู่ก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะ
โดย ซื้อก็บ่ไหว ซื้อก็มันของแพงอะนะ
คือว่าซื้อแต่ของเก่า
โดย
โอ้ แกงหน่อไม้แซ่บเลยเนาะ
แม่น ใส่ผักข่าเนาะ แม่น ผักข่าแล้วก็เห็ดกระตุน ข่อยสิสับเอา อันหน่อไม้พ่อข่อยปลูกนะ
เอ้า
หน่อไม้นาข่อยนี่
ออกบ่
โดย ออกอยู่ ก็พอได้อยู่ แต่ว่าพ่อข่อยเพิ่นเอา โดย ปวกมันกัดลำมัน กิน เบิดแล้ว ก้นเบิดแล้ว มีแต่ถ่าปลูก
ฝนตกอยู่
ฝนตกอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่า แต่มาหาข่อยแต่เดือน 2 แม่นบ่ เดือน 2 เนาะ เดือน 1 เดือน 2
ให้นอนมา
อีแม่ใกล้พ่อแล้ว ให้พ่อเสียมาอยู่ในบ่ ก็จะไปหาพุ้นนะ ไปหาทางพุ้นจ้ะ ทางพุ้นก็ได้ หาหน่อไม้หาสิ มาสับเอาของเจ้านำอีกแล้ว
ไปน้องไป
ได้อยู่ พอเก็บเข้าไป มาบ้านคืน
สาวธิดาเพิ่นหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ
พอได้เก็บ
บ้านนอกบ้านนาเฮา
โอ้ย มาผู้เดียว
พี่น้อง โอ้โห กอหน่อไม้เพิ่นก็
มาสิเอาน้องมา น้องยากเลยบ่ได้มามันเดียว
ต้องสิแห้งแท้กอหน่อไม้กะ
แล้วหาเบิ่งนี่แหละ
หากฝนตกเลยได้เจ้าแก้วเอ้ย ฝนตกสองเทื่อเลย
หาแปนนั่นแหละ
เลาะหน่อไม้ตามไฮ่ตามนาพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินอยู่ ปกติกลับมาหาแถวนี้แหละ ก็บ่ไกลกับบ้านพี่น้องเอ้ย บ้าน คาเฮือนลุงใหญ่สีแดงนะพี่น้องเอ้ย ติดกับวัดเลย พอได้อยู่ได้กินหาหน่อไม้หน่อมัน
พอได้อยู่ได้
ไปหาปลูกมันทางดงพุ้นบ่ได้มีบ่ สาวสีดาเจ้าไปอยู่บ่
บ่ ข่อยบ่ได้ไปแต่เฮิงเลย
โอ้
เพราะว่าฝนตกพุ้นแหละสิไป
อ๋อ ตัวนี้ฝนทันได้ตกเนาะ
โดย
เจ้า เจ้า ยันเราไปหาปลูกมันปลูกหยัง
บ่ ยังบ่ได้ไป ไปแต่น้องสาวแหละ
อ๋อ น้องสาวไปนอนอยู่พุ้นบ่
ไปแต่ผัวเพิ่น แต่ว่าเพิ่นน่ะก็บ่ได้ไป
โอ้
เพิ่นยากลูกเพิ่นก็เลยบ่ได้ไป
เป็นจังได๋อ้ายเพิ่นได้โทรมาหลิ้นนำอยู่บ่
โทรมาคุมื้อ
โอ้ ความฮักก็ยังบานชื่นคือเก่าเนาะ
โดย
โอ้
คุมื้อแหละ
อิจฉาเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> คู่นี้ <laughs> ตั้งแต่อันเปิดใจมานี่มีคู่นี่ไปจักอัน
เพราะว่า
ฮักจริงนี่
สงกรานต์แล้วเพิ่นสิออกมาหลิ้นอยู่ ออกมาหลิ้นนำลุงใหญ่แหละ
โอ้ กับทางใหญ่ก็ได้ติดต่อเพิ่นอยู่
โดย
ได้โทรได้แชทหากัน ได้คุยกับอ้ายเพิ่นอยู่
โดย
เพิ่นว่าฮักน้องสีดาดี เพิ่นว่า กำลังหาเงิน กำลังเก็บกำเงินเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ เพิ่นกำลังหาเงินเก็บรวบรวมเงินมาแต่งบ่
แม่น เพิ่นก็ฝากบอกอยู่เบิ่งให้เด้อ สาวสีดา โอ้ย สาวสีดาลาวฮักจริงอยู่แล้ว ลาวบ่ได้ไปไสวะ
โดย
ย่านไปก็คือมื้อนี้เด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นออกมาหาหน่อไม้มื้อนี้
โดย แต่เก่าก็
ไปเนาะ
เออ
ไปอยู่เฮือนก็บ่ไหวแล้ว
โดย
บ่ ก็แบบว่าเพิ่นบ่ได้ออกนอกลู่นอกทาง
บ่ค่อยไปไส อยู่แต่บ้าน
ก็หมายถึงว่าแนวนั้นหั้นนะ
โดย
เออ เพิ่นก็มีแต่ว่า เออ ไปก็ไปหาอยู่หากิน หาหน่อไม้หน่อมันเนาะ ไปบุญก็ไปบุญบ้านเป็นหยังนะ
โดย บ่ได้ค่อยไปทางใดดอก
โดย แบบไผแต่ละช่องมาอัปเดตเพิ่นก็มีแต่ว่า เออ รออ้ายเพิ่น
โดย
สมมุติว่าอยากไปทำงานนี่เพิ่นบ่ให้ไปบ่
เพิ่นบ่ให้ไปแล้ววะ เพิ่นบ่ให้ไปแล้ว
เออ เพิ่นให้เจ้ารออยู่บ้านสิบ่
โดย
สงกรานต์นี่เพิ่นสิมาเล่นบ่ หรือว่าสิมาขอ
เพิ่นมาเล่นนี่แหละ
โอ้
เพิ่นมาเล่นต่างหาก เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่มีเงินนะ เพิ่นมาเล่น
โอ้ เห็นใจอ้ายเพิ่นเนาะ ความฮักของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางน้องสีดาก็บ่ได้หวั่นไหว
เพิ่นจังนั่นน่ะ
ร้องเพลงบ่
บ่
แสนหนึ่งแล้ว
โอ้ย ความฮักก็ดีคือบ่หลุดให้เพิ่นซะ
บ่ได้แล้ว แม่ว่าแสนหนึ่ง
โอ้
ภาษาข่อย ภาษาข่อยอยากหลุด แต่ว่าแม่เพิ่นว่าแสนหนึ่ง
โอ้ เจ้าเคยถามแม่เจ้าว่าแสนหนึ่งเนี่ยแล้วกับหันบ่
โดย เป็นงัว เป็นงัว เป็นหยังก็อยู่หันเบิด
โอ้
เอาเวลาเฮาเข้ามาขอมันหยังได้ มันมีใบหันใบนี่ใบเซ็น
แล้วได้ยินแม่เขาว่าแสนหนึ่งก็อยู่นำหันเบิด
อยู่นำหันเบิดเลย
โดย
โอ้ ກໍ
ຢູ່ຫັ້ນເບິດ.
ດີເດ້.
ຖືວ່າດີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແສນໜຶ່ງຢູ່ນຳຫັ້ນເບິດ.
ເປັນຄຳເປັນງົວ
ເປັນງົວເປັນຫຍັງແລ້ວ ຢູ່ນຳຫັ້ນເບິດ.
ໂດຍ ກໍຢູ່ນຳຫັ້ນເບິດ.
ໂອ້
ຄືວ່າສົມມຸດເນາະ ສົມມຸດວ່າເຮົາແຍກຄຳອອກ ເງິນອອກ ອັນແຍກຄຳອອກ ງົວອອກ
ມັນກໍຢູ່ຕົກສອງສາມໝື່ນໜຶ່ງຕົວະນີ້.
ຕົກ ແມ່ນ ຈັກວ່າສີ່ໝື່ນ 3-4 ໝື່ນນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ເຮົາແບບວ່າຄ່າເຊັນຫັ້ນເຊັນນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ມັນແພງໄດ໋ ເຂົ້າມາຫ້ອງຂໍນີ້.
ກໍຊິບໍ່ແພງປານໃດເນາະ ກໍລອງ
ບໍ່ ແບບວ່າເຮົາແຍກເປັນຄ່າດອງແລ້ວກໍຊິບໍ່ແພງບາດນີ້.
ແມ່ນໆ.
ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ກໍໄດ້ຍິນເພິ່ນວ່າແສນໜຶ່ງແມ່.
ຫຼືວ່າອັນເຈົ້າກໍໄດ້ຄຸຍກັບອ້າຍເພິ່ນຄັກແນ່ນະບໍ່ວ່າ ໂດຍ ແສນໜຶ່ງຢູ່ກັບຫັ້ນເລີຍນະ?
ໂດຍ ໄດ້ຄຸຍກັນແຫຼະ. ຄຸຍຕໍ່ປາກກັບເພິ່ນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າ ຫ້ວຍ ຊານ້ອງສີດານີ້ ຄັນວ່າ
ຊານ້ອງສີດານີ້
ຈະກີບບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຫາກແມ່ຕິ ແມ່ວ່າແສນໜຶ່ງກໍຢູ່ນຳຫັ້ນເບິດເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ ມັນກະເລື່ອງທຳມະດາ ເພາະວ່າເງິນສ່ວນນັ້ນເຮົາກໍມາເຮັດຮີດເຮັດຄອງເນາະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າແມ່ຂ້ອຍວ່າຕາມຮີດຕາມຄອງມັນເພິ່ນວ່າ.
ຕາມຮີດຕາມຄອງມັນກໍຕ້ອງມີຢູ່ແລ້ວ. ແມ່ນ ແຕ່ວ່າຄົນລາວເຮົາກັບຄົນລາວກໍເອົາກັນກໍເກືອບແສນຄືກັນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ແສນຄືກັນ.
ແສນ ໂດຍ ມັນກໍແສນກວ່າ
ແສນກວ່າພຸ້ນນະເນາະ ມີຄຳມີຫຍັງນຳ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງໄດ້ຊື້ຄຳເດ້.
ເຫັນວ່າເຂົາແຕ່ງກັນຄູ່ມື້ ຜູ້ບາງຄົນກໍ 70 ລ້ານເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍລວບລວມແລ້ວກໍຊິເກີນແສນ.
ສະແດງວ່າ ໂອ້ຍ ສາວສີດານີ້ກໍ
ສະເພາະຄ່າດອງຊື່ໆໄດ້.
ຮັກຈິງກໍດີ.
ໂດຍ ຮັກຈິງ.
ແຕ່ຄັນຄະລອງວ່າ
ມີແຕ່ເພິ່ນຜູ້ດຽວນະ ຂ້ອຍກໍມີ
ແຕ່ຄະລອງນ້ອງອູ້ຍັງ 50 ລ້ານເລີຍ.
ຕັ້ງແຕ່ເຈົ້າເລີກລາກັບຜົວມານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍຫຼິ້ນບ່າວຫຼິ້ນແພ້ວເລີຍເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອ.
ເຄີຍໂອ້ເຄີຍລົມ.
ເພາະອ້າຍເພິ່ນນີ້ຜູ້ດຽວບາດນີ້.
ໂດຍ ມີເພິ່ນຜູ້ດຽວແຫຼະ. ແຕ່ກໍຄືວ່າຄຸຍກັນມາ ຄືວ່າມັນຖືກໃຈແລ້ວໄດ໋.
ແຕ່ວ່າກັບຄົນອື່ນກໍແບບວ່າບາງທີໄດ້ຄຸຍເລັກນ້ອຍກໍຄືບໍ່ອັນໝັ້ນໃຈປານໃດເນາະ.
ໂດຍ ຄືຄຸຍກັບເພິ່ນຄືວ່າໝັ້ນໃຈໂລດ.
ໂອ້ ແບບວ່າເຫັນແບບວ່າເພິ່ນເປັນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ກວ່າບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດຄຸຍກັນ?
ໂດຍ ເພິ່ນເປັນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່
ເພິ່ນໃຫ້ຄວາມອົບອຸ່ນເຮົາ.
ໂດຍ ເພາະວ່າເພິ່ນຄຸຍຫຍັງມາ ເພາະວ່າເພິ່ນເວົ້າຫຍັງມາກໍເຮົານັ້ນນະ ເຊື່ອໃຈເພິ່ນ.
ມັນແບບນີ້ເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນບໍ່ແບບວ່າອັນຊິລໍຖ້າເພິ່ນແບບວ່າຢາກໄດ້ເງິນນຳເພິ່ນຊື່ໆຫຍັງ ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ.
ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ກໍບໍ່ເອົາ. ໂດຍ ຫຼືວ່າແຕ່ຜ່ານມານີ້ເພິ່ນເຄີຍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ບໍ່?
ໃຫ້ຢູ່. ໃຫ້ເລື້ອຍຢູ່.
ໂດຍ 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 ກໍຄືວ່າເລື່ອງຮັກນີ້ກໍບໍ່ກ່ຽວກັບນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເຫັນແຕ່ຄູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພິ່ນກໍໃຫ້ຂ້ອຍເລື້ອຍຢູ່ເງິນກະ.
ບໍ່ໄດ້ຕິວ່າເພິ່ນອາຍຸແກ່ເປັນຫຍັງກວ່າເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຕິ ຂໍວ່າໃຫ້ເພິ່ນຮັກແພງຂ້ອຍນະ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຂຶ້ນຢູ່ກັບ
ຂໍແຄ່ຄົນຈິງໃຈເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ ຂໍວ່າໃຫ້ເພິ່ນ
ອ້າຍເພິ່ນບາດນີ້.
ໂດຍ.
ຄືວ່າເພິ່ນໃຫ້ລໍເປັນປີ ນ້ອງສີດາກໍລໍໄດ້ບໍ່?
ລໍໄດ້ ປີໜຶ່ງສອງປີຂ້ອຍກໍລໍໄດ້.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ສົມມຸດວ່າລໍໄປແລ້ວເພິ່ນບໍ່ເອົາ ຊິເຮັດແນວໃດນີ້?
ເນາະ.
ບໍ່ເອົາກໍເສຍໃຈ.
ແມ່ນຄວາມລາວຖືກຕອບຖືກໄດ້.
ເສຍໃຈ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໝໍກໍເສຍໃຈ.
ເພິ່ນບໍ່ເອົາກໍເສຍໃຈ ໄປທຳງານພຸ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍກະໄປຫາເງິນຢູ່ໄທພຸ້ນແຫຼະ.
ຖືກຕ້ອງ.
ອັນນີ້ເຮົາຢາກໄປ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໄປ ເພາະວ່າຖ້າວ່າໄປໄທນີ້ ມັນກໍຊິແບບວ່າ ຢ້ານເພິ່ນຄິດວ່າຢ້ານນ້ອງສີດານີ້ເຫັນຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ເປັນຜູ້ບ່າວຫຼາຍ ເພິ່ນກໍຊິປ່ຽນໃຈວ່າຊັ້ນ.
ເພິ່ນກໍມີອາການແບບຫຶງຫວງເຈົ້າຢູ່ບໍ່?
ຫວງຢູ່.
ຫວງຢູ່.
ແຕ່ວ່າຍາມບຸນເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ໄປປານໃດ ຍາມບຸນກະ.
ໂອ້ ເຈົ້າກະໄປບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ໄປບາດນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄປ ນອກຈາກແຕ່ບຸນໃຕ້ນະໄປຢູ່.
ອໍ ຕົວບຸນໄກນະບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືວ່ານ້ອງສີດາກະ ຖ້າເພິ່ນບອກກະ
ເທກແຄເພິ່ນຢູ່.
ແມ່ນ.
ອ້າຍເພິ່ນຄືໂຊກດີແທ້ວ່າມີຜູ້ສາວ.
ເພິ່ນວ່າບຸນໃກ້ຂ້ອຍກໍໄປ ຈຳນອກຈາກໄກຂ້ອຍກໍບໍ່ໄປ.
ແບບວ່າເຫັນຊ່ອງອັນມີແຕ່ພໍ່ນ້ອງຄົນໜ້າມາຖ່າຍເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນບອກວ່າ
ຖ່າຍລົງຍາມໃດກະ
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າລໍອ້າຍເພິ່ນ ລໍອ້າຍເພິ່ນຕະຫຼອດນະ.
ເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ພໍ່ຄົນໜ້າມາຖ່າຍຊື່ ມາຖ່າຍຜູ້ດຽວ ເພິ່ນວ່າກັບເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນວ່າ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ລົງຫຼາຍ.
ອໍ
ເອົ້າ ຖືວ່າຂ້ອຍສ່ວນເກີນຈັກນີ້.
ໄດ້ຢູ່ເຈົ້າ ອັນນີ້ຈ້ະ ຖ່າຍໄດ້.
ເຮົາກໍມາ
ກັນໄປພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ່າຍອັບເດດເບິ່ງ
ແມ່ນ
ເນາະ ກະຖ່າຍກະທາງທີມງານເຮົາກະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍແບບລົງໄປ
ໂດຍ.
ດຣາມາແມ່ນຫຍັງເນາະ ກໍມີແຕ່ວ່າມາອັບເດດເບິ່ງແບບວ່າ ຄວາມຮັກຂອງເພິ່ນ
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດ ແນວໃດກໍຍັງຄືເກົ່າຢູ່. <laughs> ເຖິງເຮົາຊິມາຖ່າຍຫຼາຍຊ່ອງ ຊິເຮັດໃຫ້ເພິ່ນຫວັ່ນໄຫວ ເພິ່ນກໍບໍ່ຫວັ່ນໄຫວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ຫຼືວ່າເຮັດໃຫ້ອັນວ່າຊິຫຼາຍຊ່ອງເຂົ້າມາເຫັນເນາະ ຫຼາຍໆຄົນມາເຫັນ
ໂດຍ.
ເຖິງຊິມີຄົນທັກທາຍເຂົ້າມາຫານ້ອງເພິ່ນກະ
ຄືເກົ່າ.
ໂດຍ.
ນ້ອງເພິ່ນກໍເວົ້າຢືນຢັນຄຳເກົ່າ.
ແມ່ນ.
ກໍຄືວ່າລໍອ້າຍເພິ່ນ. ມື້ນີ້ມາຫາໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ມັນມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ມາຫາໜໍ່ໄມ້.
ປ້າໆ ໃຫຍ່
ໄດ້ຄຸຍກັບເພິ່ນແລ້ວບໍ່?
ນີ້ຄືຊິ
ອັນໃດ?
ໄດ້ຄຸຍກັບໜຸ່ມໄທແລ້ວບໍ່?
ຄຸຍແລ້ວ ຄຸຍແລ້ວ ຄ່າແຈ້ງມາເທົ່າໃດເທື່ອແລ້ວເພິ່ນໂທມາ.
ອັນເພິ່ນໄດ້ບອກວ່າອາຍຸເພິ່ນເທົ່າໃດ?
ເພິ່ນບອກວ່າປະມານ 50 ປາຍເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ ເຈົ້າ
ແມ່ນ ຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍນັ້ນ 19 ປີຂ້ອຍ.
ຮະ?
ເທົ່າໃດກໍ?
ປະມານຈັກປີເຈົ້ານີ້?
29.
ອໍ
ນະ ກໍຂ້ອຍລືມເນາະ 29.
ໂອ້
ໄປວ່າ 19 ນະ.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນໄດ້ອັນແຟນນ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ພໍເພິ່ນຈັ່ງເຊັກ
ກໍບໍ່ໄດ້ນ້ອຍແລ້ວ ຂ້ອຍກໍ 20 ປາຍແລ້ວ.
ກໍຖືວ່ານ້ອຍຢູ່
ນ້ອຍ ມັນຫ່າງກັນກັບເພິ່ນເລີຍເນາະ. ມັນກະຖືວ່າມັນກະບໍ່ມີບັນຫາດອກເນາະ ອາຍຸນະ ອາຍຸເປັນພຽງ
ເພິ່ນບອກວ່າສົ່ງ ເພິ່ນວ່າປີໃໝ່ເພິ່ນຊິອອກມາ ເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ ເພິ່ນອອກມານີ້ກໍຄືວ່າມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າປີໃໝ່ແລ້ວເຂົາຊິຢຸດໃຫ້ຄົນງານ ຄົນທີ່ຊິຢຸດທ່ຽວເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມີກຳນົດບໍ່ ອັນທີ່ວ່າຊິມາຮ້ອງມາຂໍນີ້?
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ມີກຳນົດໃຫ້ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ຂ້ອຍລໍເພິ່ນ.
ໂອ້ ໃຫ້ລໍໄປເລື້ອຍໆກ່ອນ.
ເພິ່ນວ່າໃຫ້ຂ້ອຍລໍເພິ່ນ 2 ປີ ເພິ່ນວ່າ. ອາດກະເພິ່ນໄດ້ເງິນອາດກະຊິບໍ່ຮອດ 2 ປີດອກ ປີໜຶ່ງແຫຼະ.
ໂອ້ ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງ
ເພິ່ນເຮັດວ່າໃຫ້ເວົ້າເພິ່ນໄປ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນເຜື່ອໄວ້.
ໂດຍ ເພິ່ນເວົ້າເຜື່ອເມຍນະ ເພິ່ນວ່າ
ກໍມີ
ເພິ່ນວ່າປີໜຶ່ງແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ.
ກໍຄືວ່ານ້ອງສີດານີ້ໄດ້ໄປຮອດເຮືອນຮອດຊານເພິ່ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ. ໄປເຫັນເຮືອນເພິ່ນເບິດແລ້ວ.
ເປັນຕາຢູ່ຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ເປັນຕາຢູ່ຢູ່.
ຖ້າສົມມຸດວ່າເອົາກໍຊິມາຢູ່ນຳເພິ່ນບໍ່?
ຮະ?
ສົມມຸດວ່າເອົາກໍຊິມາຢູ່ນຳເພິ່ນບໍ່?
ເອີ ມາຢູ່ເຮືອນເພິ່ນ.
ໃຈຮ້ອຍດີສາວສີດາເນາະ.
ເອີ ໃຈເຕັມຮ້ອຍເລີຍຂ້ອຍນະ. ໃຈເຕັມຮ້ອຍ.
ເມືອຢູ່ນຳເພິ່ນເລີຍ.
ໂດຍ.
ລຸຍເຫັນເຮືອນເຫັນຊານເພິ່ນເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍຢາກມາກໍທ່ຽວໄປທ່ຽວມາແລ້ວ.
ອໍ ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ.
ໂດຍ ຮອດຍາມນາກໍມາ.
ເອີ ທີ່ວ່າອັນ ຕັ້ງແຕ່ອັນສາວລາວນີ້ມີສາວສີດາໄດ້ຮ້ອຍເກີນເລີຍດີ. ບຸກໄປຮອດເຮືອນຮອດຊານເລີຍ.
ໂດຍ. ອັນນີ້ເຂົາຈັ່ງວ່າໃຈໃຫຍ່ຕິ.
ໃຈໃຫຍ່.
ສາວລາວໃຈໃຫຍ່.
ໃຈໃຫຍ່ອີ່ຫຼີສາວລາວຄົນນີ້ນະ.
ບາງ FC ວ່າຢ້ານສາວລາວຫຼອກວ່າເນາະ.
ບັດນີ້ສາວລາວນີ້ຢ້ານບ່າວໄທຫຼອກ ລຸຍໄປຮອດເຮືອນເລີຍ. ສາວລາວຄົນນີ້ໃຈໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ.
ໃຈໃຫຍ່.
ໃຈໃຫຍ່ແຖມໃຈດຽວອີກ.
ກໍໄປກັບລຸງຈັນ ລຸງຈັນນະພາຂ້ອຍໄປ.
ໂອ້
ລຸງຈັນນະກັບປ້ານະ.
ໂອ້ ພໍ່ນ້ອງຄົນໜ້າຍົກຄົວໄປເລີຍ.
ໂດຍ.
ຊິຕົວະບໍ່ໄດ້ <laughs> ມີຢູທູບໄປຢືນຢັນອີກ. ໂອ້
ລຸງຈັນພາໄປ ຂ້ອຍກໍບໍ່ກ້າໄປ.
ຄຸຍກັນເຫິງບໍ່
ເຫິງຢູ່ ປະມານເດືອນສອງເດືອນນີ້ແຫຼະ.
ອໍ
ເຫິງເຕີບຢູ່.
ດຽວນີ້ໄດ້ຈັກເດືອນແລ້ວຄຸຍກັນນີ້ ຕັ້ງແຕ່ຄຸຍກັນມາ?
ຮອດວ່າ 3-4 ເດືອນຢູ່.
ໄດ້ເກີນແລ້ວ.
ຮອດບໍ່?
ເກີນແລ້ວເນາະ.
ເຫິງເຕີບແລ້ວ ເຮົາກໍ ຂ້ອຍກໍລືມເລີຍ.
ຫວານຕະຫຼອດເນາະ.
ຂ້ອຍກໍຈຳບໍ່ໄດ້ ລືມຂ້ອຍ. ເອີ ຍັງຢູ່
ໃໝ່ແລ້ວໃໝ່.
ລືມເລີຍ.
ວ່າເນື້ອຄູ່ກັນບໍ່ນໍ ແນວໃດເນາະ. ແມ່ນເນື້ອຄູ່ກັນບໍ່ຈັກເນາະ.
ຫາກຈາຄຸຍມາກໍໝັ້ນໃຈຢູ່ ຂ້ອຍກັບເພິ່ນກໍ
ໝັ້ນໃຈຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ໝັ້ນໃຈ.
ໂອ້ ຈາຄຸຍມາຖືວ່າໝັ້ນໃຈເພິ່ນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໝັ້ນໃຈ
ນຳເພິ່ນແດ່ຕິ.
ໝາຍເຖິງວ່າ
ໝັ້ນໃຈກະເວລາເຮົາຄຸຍກັນມາ ຄືວ່າເພິ່ນຄຸຍມາ ຂ້ອຍກໍໝັ້ນໃຈ ຂ້ອຍຄຸຍໄປເພິ່ນກໍໝັ້ນໃຈນະ.
ອໍ ເຊື່ອໃຈກັນ.
ເຊື່ອໃຈກັນ ໂດຍ.
ໜຶ່ງມາກະເຈົ້າ
ເວົ້າງ່າຍກະມັນໝັ້ນໃຈກັນ.
ໜຶ່ງມາກະເພິ່ນເປັນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ.
ໂດຍ. ຄືເພິ່ນຄຸຍກັນມາ ຂ້ອຍກໍເຊື່ອໃຈເພິ່ນ.
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄວາມຮັກທັງສອງຄົນເພິ່ນເນາະ ໃຫ້ສົມຫວັງໄວໆແດ່.
ໂດຍ.
ກໍຄືວ່າອຸປະສັກນີ້ກໍຄືວ່າຕອນນີ້ນະ ກໍຄືວ່າມີແຕ່ອ້າຍເພິ່ນ ຍັງເງິນບໍ່ພໍເນາະ.
ໂດຍ.
ຂາດແຕ່ການເງິນ.
ຂາດແຕ່ການເງິນ.
ຂາດແຕ່ເງິນ.
ຖ້າວ່າມີເງິນມື້ໃດກໍຄືຊິສົມຫວັງມື້ນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນວ່າອາດຊິບໍ່ຮອດປີກໍມີ ເພິ່ນວ່າ. ເພິ່ນວ່າບອກຂ້ອຍນະ.
ຄ່າດອງມັນກໍບໍ່ແພງສ່ຳນີ້ເນາະ ທຳມະດາເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນກໍຫາເງິນໄປເລື້ອຍໆແຫຼະ.
ຖືວ່າບໍ່ແພງເນາະ.
ບໍ່ແພງໄດ້ແສນນີ້.
ແຕ່ກໍທຳມະດາຢູ່.
ຫາຍາກກໍບໍ່ງ່າຍ.
ແມ່ນ ກໍບໍ່ງ່າຍຄືກັນ ສຳລັບເຮົານີ້ ສຳລັບເຮົານີ້ກໍຍາກແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າມັນກາງໆເນາະ ຄ່າດອງເນາະ ແພງ.
ບໍ່ ສົມມຸດວ່າອັນເວົ້າຕາມຮີດຄອງປະເພນີມັນທາງນັ້ນທາງນີ້ກໍທຳມະດາເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ແພງໄດ້ແສນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າທັງຄ່າຫັ້ນຄ່ານີ້ເພິ່ນວ່າຢູ່ນຳຫັ້ນເບິດເນາະ ນ້ອງສີດາ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ຄ່າດອງເນາະ.
ມັນມີທັງແບບວ່າຄ່າງົວ ຄ່າຄຳ ຄ່າຫຍັງ ເພິ່ນໄລ່ຕີໃສ່ຫັ້ນເບິດຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ສະແດງວ່າເພິ່ນ
ນຳຫັ້ນເບິດ.
ອັນນີ້ຄືຄວາມຮັກອີ່ຫຼີເດ້ນີ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫວັງເງິນຫວັງຄຳເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຖືວ່າເຮັດຕາມຮີດຕາມຄອງມັນໄດ້ນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ເທື່ອບ້ານເຮົາລາວກັບລາວເອົາກັນກໍແພງກວ່າຫັ້ນ.
50 ລ້ານ 60 ລ້ານກໍມີ.
ແມ່ນ ມີແຕ່ລໍມາລຸ້ນກັນອີກເນາະ ເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າເພິ່ນກະສົງການນີ້ເພິ່ນຊິລົງມາເນາະ.
ລໍມາລຸ້ນກັນວ່າຄູ່ນີ້ຊິສົມຫວັງຫຼືບໍ່.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນຊິລົງມາກັບໝູ່ເພິ່ນແຫຼະ.
ຖ້າບໍ່ສົມຫວັງນີ້ ຄິດວ່າຊິເປັນທາງໃດສາວແກ້ວ? ເຈົ້າຄິດວ່າ ຂ້ອຍຄິດວ່າຊິທຳອຸປະສັກນຳເງິນ ຖ້າວ່າແບບນີ້ນະເນາະ. ເອົາເລື່ອງຄວາມຮັກນີ້ເພິ່ນຮ້ອຍຢູ່ແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າທາງນ້ອງສີດານີ້ກະຊິເບິ່ງລາວນີ້ກະຊິບໍ່ປ່ຽນໃຈຫັ້ນນະ.
ບໍ່ປ່ຽນດອກ ເພາະວ່າຊຸມຂ້ອຍຄຸຍກັນມັນນັ້ນນະ ມັນເຊື່ອໃຈກັນ.
ໂອ້ຍ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນເນາະ ບໍ່ຢາກໃຫ້ນ້ອງສີດາເພິ່ນຜິດຫວັງເນາະ.
ເພິ່ນກໍຫວງຂ້ອຍແລ້ວ ເວລາບຸນນະ ເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ໄປ.
ນ້ອງສີດາບໍ່ໄດ້ເຜື່ອໃຈແມ່ນບໍ່?
ຫືມ?
ບໍ່ໄດ້ເຜື່ອໃຈແມ່ນ ແບບວ່າອ້າຍເພິ່ນຊິມາແທ້ບໍ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິຫຼອກໃຫ້ນ້ອງສີດາລໍໆໄປມື້ໆວັນໆ ທີ່ນ້ອງສີດາບໍ່ໄດ້ຄິດແມ່ນບໍ່ແນວນີ້ນະ? ແບບເຊື່ອໃຈກັນສະໜິດເລີຍ.
ເຊື່ອໃຈກັນຕະຫຼອດເລີຍ. ເພາະວ່າເຄີຍພໍ້ກັນນະ ມັນເຊື່ອໃຈກັນ.
ຂໍອະນຸຍາດຖາມອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພາະວ່າເລື່ອງນີ້ມັນກະຊິເປັນການເສຍມາລະຍາດແດ່ເລັກນ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກະຊິລອງຖາມເບິ່ງຄວາມຮູ້ສຶກຂອງນ້ອງເພິ່ນນະເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນແບບວ່າຕ່າງກັນບໍ່ກັບອັນທີ່ວ່າກັບຜົວເກົ່າທີ່ເຈົ້າເລີກລາໄປ ອັນກັບອ້າຍຄົນນີ້ນະ ຕ່າງກັນບໍ່? ແບບວ່າເພິ່ນເທກແຄເຮົາດີບໍ່ ກັບຜົວເກົ່າເຈົ້ານະ ກັບອ້າຍຄົນນີ້ທີ່ວ່າ
ຜູ້ນັ້ນ ແຄ່ຜູ້ນັ້ນດີກວ່າ.
ຜູ້ໃດ?
ຜູ້ອັນວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແຫຼະ.
ຜູ້ອ້າຍ
ຜູ້ໃໝ່ນີ້ບໍ່?
ກໍອ້າຍກຳລັດແຫຼະ.
ໂອ້ ດີກວ່າ. ຜູ້ນີ້ນະໃຫ້ຄວາມຫ່ວງໃຍ ຫຼືວ່າເທກແຄເຈົ້າດີກວ່າຜົວເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ
ເງິນຄຳກໍໄດ້ຕະຫຼອດ.
ອໍ
ກໍຊ້ຳເອົາກັນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າ
ເງິນຄຳ
ເພາະວ່າທ່ານໄດ້ຢູ່ໄດ້ນອນນຳກັນ ແຕ່ທ່ານໄດ້ແບບວ່າ
ແບບວ່າເພິ່ນເທກແຄແບບ
ຂໍສູ່ຂໍຊັ້ນຊະ.
ໂດຍ.
ແບບວ່າຜູ້ເປັນຜົວເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາໃຈມົກເອົາໃຈເຮົາແບບນີ້ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ແຕ່ຜ່ານມານະ.
ອັນນີ້ນະເພິ່ນເອົາໃຈເຮົາຕະຫຼອດ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເອົາໃຈຂ້ອຍຕະຫຼອດເດ້ນະ.
ອັນນີ້ກໍເຖິງຂັ້ນວ່າຊິອັນບໍ່ໄດ້ອັນວ່າ ท่านได้สู่ขอเป็นลูกเป็นเมียก็
แม่น
โดย
ยังเป็นห่วงเป็นใยเนาะ
โดย
โอ้ บ่ให้เพิ่นนั่นจะได้เนาะบ่ให้เพิ่นประทับใจได้จังได๋เนาะ
โดย
ขนาดว่าท่านได้เป็นลูกเป็น ผัวก็ยังว่าได้ช่วยเหลือเพิ่นทุกอย่างนะแบบว่า take care เพิ่นขนาดเฮาอยู่ไกลก็ที่เพิ่นก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเฮาซั่นน่ะเนาะ
โดย แม่นแม่นโดย
เออ
เพิ่นโทรมาหาข่อยตี 4ตี 5เพิ่นโทรมาหาข่อยคุมื้อเนี่ย
โอ้
ตี 4ตี 5
อืมคุยกันตลอดนะเนาะปรึกษากันเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอด
โดย โดย
มื้อนี้ได้สามเทื่อแล้วเพิ่นว่า
เป็นบางมื้อบางมื้อก็กลัวนะก็เว้าหยอกสามเทื่อนะ
แต่ละมื้อนี่ต้องโทรมาคุมื้อบ่
มันกลัวหัน คู่มื้อไอ้ลุงคู่มื้อ
กลัวสามบ่ค่าเช้ามื้อนี้ก็ได้สามเทื่อ
สามสี่เทื่อจ้ะ
อ่ะ หวานขนาดระวังมดกัดเด้อ
บางทีเพิ่น บางทีเพิ่นก็เขาอาบน้ำเพิ่นก็ถือเขาไปนำ
เว้าง่ายๆว่าเพิ่นสิเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ไปหันไปนี่เพิ่นต้องบอกให้เจ้าฮู้ตลอดสิบ่
โดยคือว่าเพิ่นสิไปส่งคนแล้วเพิ่นก็โทรมาบอกข่อยบัดนี้
เออไปหันไปนี่ไปจังหวัดนั่นวัดนี่
โดยโทรมาบอกข่อย
โอ้ เจ๋งเนาะนี่
แข่งกัน24ชั่วโมง
หวานลายคู่นี้
โดย
โอ้ย
ขอให้ความฮักเพิ่นสมหวังเด้อเนาะโอ้ยเป็นกำลังใจให้อ้ายเพิ่นเด้ออ้ายเอ้ยสู้ๆเด้อ
โดย
ได้เบิ่งคลิปอยู่กันเนาะอยากให้อ้ายเพิ่นสู้ๆอยากให้อันความฮักของอ้ายเพิ่นนี่สมหวังเป็นจริงซะ
โดย
จังไดจังใดก็ได้ มาแหละอยู่ใกล้กับลุงใหญ่นี่แหละนาก็ได้แปะกัน
โดย
ติดเดนกันพี่น้องเนาะอยากให้ความฮักของอ้ายเพิ่นกับน้องธิดาเพิ่นนี่เป็นจริงพี่น้องเนาะ
โอ้ยสมหวัง
โดย
โอ้ย
กับความฮักเนาะ
เน้อ
บ่ให้มีอุปสรรคหยังเข้ามา
ตั้งแต่อัน แม่นตั้งแต่เปิด อันใจมานี่ก็คู่นี่แหละ เนาะ
แม่นคือว่าครูนี่นี่โอ้ร้อยเนาะ
โดย
โดย
แต่ตอนนี้ยังเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนี่พี่น้องเนาะ
โดย
จังใดทั้งเฮาก็มีแต่
มันแบบว่าคุมื้อนี้เศรษฐกิจมันก็โอ้ย
แม่ นแม่นแม่นบ่ว่าทางใดเนาะ
ยาก ว่าทั้งประเทศลาวหรือประเทศไทยคือกันเบิดพี่น้อง
โดย มีแต่มาให้กำลังใจเพิ่นทั้งคู่เนาะทางสาว
อืม
โดย
ธิดานั่นก็ให้ อดทนเนาะ บ่ให้คิดเรื่องอื่นบ่ให้คิดหลายบ่ให้
โดย
คิดไปทางนั้นทางนี้บ่ให้คิดว่าอ้ายเพิ่นไปนั่นนั่นนี่เนาะ
โดย โดย
ให้คิดแต่ว่าเชื่อใจกันอยากให้เชื่อใจอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
แล้วก็อยากให้อ้ายเพิ่นแล้วก็เชื่อใจน้องธิดานำ
โดย
โอ้อยากให้อันหาเงินหาคำเก็บกำไว้แต่กี้นั้นคาดองนี่เว้าเท่าใดเว้าแต่บิดนะ
ตะกี้น่ะ200,000มันนี่แหละเพิ่นต่อลงกับแม่ข่อย100,000
โอ้ก็ลงไว้ปัญญังเนาะ
โดย ตะกี้เพิ่นว่า200,000
แล้วเพิ่นไปต่อลงอีกบ่
บ่
โอ
100,000นั่นแหละ
้เพิ่นน่ะ
มันก็เหมาะได้นะเจ้า
โดยที่ว่าแสนหนึ่งเพิ่นก็ว่าโอเค
โดย
โดย
คือว่าเฮาสิต่อลงไปอีกมันก็คือสิบ่เป็นฮีตเป็นคองได้แล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
ว่าก็ให้มีตัว ยึดมั่นนำแน่
โดย
ซั่นซะเนาะเพราะว่าเงินแสนหนึ่งนี่เอามาเฮาก็เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
โดย
บ่แม่นที่ว่าเอามาให้แต่น้องสีดาครอบครัวน้องเพิ่นเลย อันนี้ก็คือว่าทั้งแล่นหันแล่นนี่น้องสองน้องชื่องัวให้พี่ให้น้องกินเนาะเฮ็ดที่เฮ็ดคอง
แม่น โดย โดยโดยโดย
ก็อยู่น้ำแสนหนึ่งก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยถือว่าถึกๆเลยนะ
ว่า แม่นที่ว่าถูก
เออ
บ่แพงหรอกเนาะ
แม่นบ่แพงแต่ว่าทั้งโรงทั้งเฮาก็ประมาณแสนหนึ่งหรือแสนกว่านี่แหละเนาะ
ธรรมดา
แม่น
อันนี้
โดย
ก็บ่พอกัน
ก็ทั้ง ถือว่าความฮักตัวนี้
พ่อแม่เพิ่นเลี้ยงลูกใหญ่มาเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่น เป็นกำลังใจให้เนาะ อาจสิพอประมาณนี้มั้งงานเฮาเนาะ
โดย
โดย
ว่าเฮาก็สิบ่รบกวนเวลาน้องเพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นก็สิไปหาหน่อไม้ต่อ
แม่น ไปหาหน่อไม้
โดยโดย
เออเอาก็ได้มาอัปเดตเรื่องราวข่าวๆ
หาหน่อไม้
คือว่าคู่นี่มันแนวใดไปซั่นเนาะเอามาสิบ่มาถามก็คือสิ
แม่นอยู่
ขอค่าใจอยู่
โดย
พี่น้องเนาะ
โดย
ก็เพราะว่าทางลุงใหญ่ก็ได้ติดต่อกับอ้ายเพิ่นอยู่นะว่าเออติดต่อมาในใดก็เพิ่นได้ คือเก่าอยู่ว่าซั่นเนาะ
อืม
ได้เข้ามาเรียนอยู่ว่าอัปเดตให้พี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบมกขอบใจทางน้องธิดาเนาะ
โดย
ที่ให้ทางทีมงานเฮาสัมภาษณ์ เพิ่นก็จะไปหาหน่อไม้พี่น้องเนาะ ขอขอบมกขอบใจทาง FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเฮาทุกช่องเนาะ
โดย
สุดท้ายขอกล่าวคำว่าสำบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี